เพชรบุรีถิ่นที่เราเกิดกายพวกเราทั้งหลายมักเรียกกันว่าเมืองเพชร
จังหวัดเพชรบุรีขอเชิญร่วมงานพระนครคีรีเมืองเพชรปี 2555 ระหว่างวันที่
ของกินมากมายเที่ยวทั้งหลายล้วนสวยเสด็จแต่โบราณ เพชร แต่ต้นตาล
28 มีนาคมถึง
แยะ
6 เมษายน ณเขาวังเพชรบุรีและพื้นที่ข้างเคียง
ฟังจากนั้นนาเราก็พากันทำตาลตาลตะโนดนั้นหวานจะใส่
สัมผัสบรรยากาศไทยๆสมัยรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่
เที่ยวแหละ
6 งานศิลปะสกุลช่างเมืองเพชรการแต่งกายย้อนยุคของผู้ร่วมงาน
แต่กว่าจะได้ทุกเมื่อในกายไปล้างแม่ นั่งเคี่ยวจนเหงื่อแช่
ชมขบวนแห่เอกลักษณ์และของดี 8 อำเภออลังการ
หัดทั้งแปะ ค่อยจะมีละ
13 ขบวน
คนยากคนจนค่อยมีคนที่ยากผู้ไกล
การประกวดสาวหวานหนุ่มลุ่มน้ำเพชรความงดงามหลากสีสันของพลุนานาชนิดคืนละ 300 ลูกเหนือยอดเขาวังการแสดงโขนชั้นครูของกรมศิลปากร
พ่อแม่ทุ่มเท กว่าตัวเรียนได้มาเที่ยวซึมสะซึม จะรวยจนที่เที่ยวว่าคนความเป็นที่ ลองไปเลือกจนสิ
ร่วมลุ้นรางวัลใหญ่รถกระบะตอนครึ่งกับสลากกาชาดการกุศลพร้อมรางวัลอื่นๆอีกมากมาย
ว่า สมนายาอ่อนเข็ม ลูกเมืองเพชรต้องใจเด็ดอดทน
28 มีนาคมถึง 6 เมษายนนี้กับงานพระนครคีรีเมืองเพชรปี 2555 ที่จังหวัดเพชรบุร
แม่น้ำเพชรยิ่งแห่งคน หัวเทม ไม่เข้มไงวายอดจะตายเป็นลูกเมืองเพชรต้องใจเด็ดอดทนแม่น้ำเพชรยิ่งแห่งคนหัวใจเราก็ยิ่งเข้ม
ี
ไม่เข้มไงวายอดจะตายดอกเบี้ยมันเต็มเจ้าพ่อเขากินและเล็มๆฉันค่อยหนักเลงใหญ่แม่รอก